ปิดท้ายข่าววันนี้กันด้วยเรื่องราวดีๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่กำลังจะจัดขึ้นค่ะพี่นัทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ร่วมกันกับสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและรวมถึงบริษัท
ค่ะ ขออภัยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะที่โรงแรมลิกาเด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ผนึกกำลังร่วมกับบริษัทรักชาติค่ะเมเนจเมนต์นะคะและสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาแถลงข่าวค่ะในโครงการหาดใหญ่แฟชั่นเฟสติวัล 2014 ครั้งที่ 3 ค่ะเพื่อร่วมสร้างให้หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของ AEC ภาคใต้ภายใต้คอนเซปต์ The Unity of Fashion นะคะ Fashion Flash Mob นั่นเองค่ะ
ค่ะ
นายวันชัยเรืองอุดมนะคะผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะคะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ผนึกกำลังร่วมกันกับในหลายภาคส่วนในการจัดโครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างหาดใหญ่ให้เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของภาคใต้เพื่อร่วมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวและการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในพื้นที่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณวันชัยเรืองอุดมนะคะผู้ช่วยฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าพูดถึงกิจกรรมนี้ยังไงบ้างค่ะ
ที่เราจัดงานเนี่ยนะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนะฮะให้ ชุมชนเองนะฮะ ริเริ่มขึ้นมาเป็นเพื่อที่จะสร้างกระแส ซึ่งผลเนี่ย จากที่ผ่านๆมาเราก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเป็นหน้าที่น่าพึงพอใจเราถึงจัดครั้งที่2ครั้งที่3ขึ้นสิ่งที่คาดหวังจากกิจกรรมครั้งนี้นะครับหนึ่งเนื่องจากการเดินแฟชั่นครั้งนี้ มีความหลากหลายจาก ทั้ง คนทั้ง เครื่องแบบนะฮะไอ้ชุดเรียกว่า ชุดต่างๆที่จะเป็นทั้ง เป็น เอกลักษณ์ความเป็นไทยแล้วก็เอาความร่วมสมัยมาผสมผสาน ขณะเดียวกันก็จะสร้างความสุขความสามัคคี คืออันนี้ครับ นะครับ แล้วก็ เมื่อมี แฟชั่นเกิดขึ้น แล้วก็มีความ ประทับใจก็จะมีสื่อต่างประเทศซึ่ง จำนวนเป็นร้อยๆนะครับที่จะออกไป ในกระแส ทั่วโลกนะฮะแล้วก็เมื่อเขาได้รับรู้ นะฮะก็จะเกิดเศรษฐกิจของชุมชนในชุมชนหาดใหญ่เอง ได้จะมาเที่ยวนอกจากเป็นศูนย์การค้าแล้วยังเป็นแหล่งแฟชั่นในอนาคตที่เราคาดหวังไว้ครับ
ค่ะทางด้านนายภานุวรมิตรนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานหาดใหญ่ก็เปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งอำเภอหาดใหญ่นะคะนับเป็นเมืองหน้าด่านของ
ค่ะ
การท่องเที่ยวนั่นเองนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะจะทำให้มียอดเงินสะพัดในพื้นที่เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะจะทำให้ผู้ประกอบการในพื้นที่สามารถนำเสนอสินค้านะคะและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆในอำเภอหาดใหญ่ค่ะนอกจากนี้ในช่วงปี 2558 นะคะที่จะก้าวเข้าสู่ AEC อำเภอหาดใหญ่เองก็มีความพร้อมทางด้านที่พักโรงแรมแล้วก็การอำนวยความสะดวกต่างๆนั่นเองนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ
ค่ะ
ท่านผอ.กันบ้างนะคะนายภานุวรมิตรนั่นเองค่ะ
ก็สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในหาดใหญ่นะครับทุกกิจกรรมในขณะนี้นะครับไม่ว่ากิจกรรมที่จะมาถึงนะครับ Amazing Thailand Grand Sale ที่เราจัดอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 20 นะครับหลังจากนี้แล้วเราก็จะมีเทศกาลกินเจนะครับแล้วก็ วันเสาร์นี้นะครับเราก็ได้เชิญสมาคมสมาพันธ์ผู้ประกอบการนำเที่ยวในประเทศจากกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นบริษัทนำเที่ยวทั้งหมดในกรุงเทพเนี่ยครับมาหาดใหญ่มาดูเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของโรงแรมเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งจะนำไปเสนอขายให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กรุงเทพนะครับซึ่งสามารถที่จะเดินทาง มาหาดใหญ่มาสงขลาได้สะดวกในขณะนี้นะครับคือ AEC ตอนนี้เรื่องของความพร้อมนะครับความพร้อมของเราเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าความพร้อมที่จะเต็ม 100% นี้ยังไม่มีนะครับเรายังไม่มีในจุดนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษาเองนะครับเรื่องของการบริการต่างๆเนี่ยเราก็ยอมรับนะครับว่าหาดใหญ่เองเนี่ยการบริการตอนนี้ถือว่าจะต้องมีการปรับปรุงอีกเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการบริการที่ดีขึ้นนะครับมาเลเซียสิงคโปร์หรืออินโดนีเซียซึ่งเราไปดู ในเรื่องของการบริการของโรงแรมต่างๆที่นั่นมานะครับก็เห็นว่าการบริการเขามีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับตอนนี้ของเราเรื่องของการบริการยังด้อยอยู่ก็อยากพัฒนาตรงนั้นด้วยนะครับ AEC ก็จะเปิดในปลายปีนะครับปลายปี 58 ก็คิดว่าน่าจะทันถ้าเกิดว่าเรามีการดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเองซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยก็คงจะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้นะครับแล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะครับก็คงจะช่วยกันเรื่องของการพัฒนาฝีมือด้วยนะครับในส่วนนี้
ซึ่งนอกจากนี้นะคะด้านของคุณสุรพลกำพลานนท์วัฒน์ค่ะนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดเป็นต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะซึ่งในปีนี้ก็จะเป็นการจัดแฟชั่นโชว์ค่ะในความหลากหลายของวัฒนธรรมนะคะทั้งไทย จีน มุสลิมค่ะผ่านนางแบบที่มีชื่อเสียง ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในอำเภอหาดใหญ่เลยนะคะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวค่ะ ก็จะมีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 20 กันยายนศกนี้ เวลา 17 น.ถึง 20 น.บริเวณถนนเสนหานุสรณ์หน้าห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาว่าพูดถึงกิจกรรมนี้ยังไงบ้างค่ะ
2 ปีที่ผ่านมานะครับกิจกรรมที่เราจัดต่อเนื่องเนี่ย ครั้งแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็จะเป็นกิจกรรมเรื่องของแฟชั่นโชว์สถิติโลกนะครับในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้มีการเชิญ Guinness World ใช่ไหมครับมาเป็นผู้ที่ทำสถิติโลกให้เรา แล้วเราก็ทำสำเร็จนะครับ ปีถัดมาก็จะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนั่นก็คือ แฟชั่น นานาชาติอาเซียนนะครับและในวันนั้นก็มีการจัดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอาเซียนด้วย ก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับและปีนี้เนี่ย ในคอนเซปต์ใหม่เนี่ยซึ่งผมเข้าใจว่าจะมีความแปลกใหม่มากกว่า 2 ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งสำคัญนะครับทั้งกิจกรรมที่เราทำตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะเอามาเสริมในช่วงที่ไม่มีกิจกรรมใหญ่ๆนะครับ ในช่วงนี้ถ้าพูดถึงโดยสภาวะ นักท่องเที่ยวเองแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่เราคาดหวังมากๆก็คือการสร้างความต่อเนื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะสื่อของทางบริษัทรักชาตินี่นะครับ ก็เป็นสื่อที่จะมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ช่องแฟชั่นทีวีซึ่งก็ ออกอากาศไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่เราต้องการมากที่สุดก็คือภาพลักษณ์ของการประชาสัมพันธ์ของเมืองหาดใหญ่สงขลาเนี่ยครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่า ได้มีการนำออกเสนอออกไปอย่างทั่วถึงแล้วความเชื่อมั่นก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะได้รับความ สนใจจากคนท่องเที่ยวจำนวนเยอะครับ
20 กันยายนนี้ค่ะพี่นัท
ค่ะ
แน่นอนนะคะกับหาดใหญ่แฟชั่นเฟสติวัล 2014 นั่นเอง
อย่าพลาดก็แล้วกันนะคะสำหรับการท่องเที่ยวทั้งในส่วนของชาวหาดใหญ่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะรับรองคึกคักแน่นอนนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ